พี่สาวบอก สามีแบกรับมากเกินไป ฉันจึงอาสาเข้าไปช่วยพี่เขยเอง พี่สาวพูดประโยคนั้นเบาๆระหว่างที่เรานั่งล้างจานด้วยกันในครัว เขาแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวมากเกินไปแล้ว น้ำเสียงไม่ได้ตำหนิแต่เต็มไปด้วยความห่วงใยฉันเงยหน้ามองเห็นแววตาอ่อนล้าที่ซ่อนน้ำตาไว้ เธอหมายถึงพี่เขย ผู้ชายที่ดูแข็งแรง เงียบขรึมและไม่เคยบอกนะว่าตัวเองเหนื่อย พี่เขยทำงานประจำทั้งวันกลับบ้านมาก็ยังรับงานนอกเวลาเพิ่มเพื่อให้ครอบครัวพอมีพอใช้ ค่าเรียนลูกค่าบ้านค่ารักษาพยาบาลของแม่ทุกอย่างเหมือนวางอยู่บนบ่าของเขาคนเดียว พี่สาวพยายามช่วยเท่าที่ทำได้แต่รายได้เธอไม่มากนักฉันฟังแล้วใจหนักอึ้ง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับคำว่า แบกรับมากเกินไป วนซ้ำอยู่ในหัวเช้าวันถัดมาฉันตัดสินใจโทรหาพี่เขย ถ้ามีงานอะไรที่หนูช่วยได้บอกหนูนะคะ เขาหัวเราะเบาๆบอกว่าไม่อยากรบกวนใครแต่ฉันยืนยันไม่ใช่เพราะสงสารแต่เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน งานแรกที่ฉันเข้าไปช่วยคือแพ็คของขายออนไลน์ในตอนเย็น งานไม่หนักแต่ใช้เวลาพี่เขยนั่งทำเงียบๆมือหยาบกร้านจากการทำงานหนักมานาน ฉันสังเกตว่าเขาขยับตัวช้าลงบางครั้งต้องหยุดพักนานกว่าปกติ พี่พักเถอะเดี๋ยวหนูทำต่อ เขาส่ายหน้าเหมือนเคยแต่คราวนี้ยออมยิ้มแล้วลุกไปชงน้ำให้เราแทน ระหว่างทำงานเราเริ่มคุยกันมากขึ้นเขาเล่าว่าเคยกลัวว่าจะดูอ่อนแอถ้าขอความช่วยเหลือ เลยเลือกเงียบเลือกแบกทุกอย่างไว้เองฉันฟังแล้วเข้าใจความเป็นเสาหลักทำให้เขาลืมไปว่าคนเรามีขีดจำกัด หลายสัปดาห์ผ่านไปฉันมาช่วยเป็นประจำพี่สาวดูผ่อนคลายขึ้นเสียงหัวเราะกลับมาในบ้านมากขึ้น พี่เขยเริ่มกลับบ้านเร็วขึ้นไม่รับงานเกินกำลังเขายอมพักโดยไม่รู้สึกผิดเหมือนก่อน คืนหนึ่งหลังงานเสร็จเรานั่งดื่มชากันเงียบๆเขาพูดขึ้นว่า ขอบคุณนะที่ไม่ปล่อยให้พี่ต้องเดินคนเดียว ประโยคนั้นทำให้ฉันน้ำตาคลอเพราะฉันรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่คนเราต้องการไม่ใช่คำปลอบใจยิ่งใหญ่แค่ใครสักคนที่ยื่นมือมาแล้วบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ พี่สาวมองภาพนั้นจากในบ้านเธอยิ้มทั้งน้ำตาฉันรู้ว่าเธอโล่งใจไม่ใช่เพราะภาระเบาลงอย่างเดียว แต่เพราะสามีของเธอไม่ต้องแบกรับโลกทั้งใบไว้เพียงลำพังอีกต่อไป เรื่องนี้สอนฉันว่าความรักไม่ได้แปลว่าต้องอดทนจนล้มลง แต่คือการยอมแบ่งปันน้ำหนักชีวิตให้กันและกัน และบางครั้ง การอาสาช่วยเพียงก้าวเดียวอาจเปลี่ยนทั้งหัวใจของคนในครอบครัวได้ตลอดไป